Let's go.
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะผม วันนี้ก็มาพบกับทีมงานกอเจริญบาดาลอีกเช่นเคยนะฮะ ได้มาเจาะน้ำอยู่ที่ บ้านนาอ่าง อำเภอบึงกาฬ อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬของเรานะฮะ ก็จบงานไปที่ 60 เมตร น้ำสวยๆแรงๆไปเลยฮะ บ่อนี้ ปริมาตรน้ำอยู่ที่ 30 กว่าคิวได้ อัพเลยครับ โอ้โห แรงมากเลยฮะ พื้นที่นี้ค่อนข้างน้ำก็จะดีหน่อยฮะ เป็นบางส่วนพื้นที่นะครับผม ทีมงานก็จะเจาะอยู่ที่จังหวัดนครพนม สกลนคร อุดร บึงกาฬ มุกดาหาร นะครับบ่อนี้ก็จบกันแบบสวยๆกันเลยทีเดียว ที่ความลึก 60 เมตร น้ำมหาศาลกันเลยครับผมบ่อนี้ แรงๆครับผม รับประกันบ่อ1 ปีเจาะไม่ได้น้ำไม่คิดเงินบ่อแรก ให้เจาะบ่อที่2ต้องช่วยค่าน้ำมันนะครับ 5,000 บาท นะครับผมแต่ละพื้นที่น้ำ ไม่เหมือนกันนะครับผมน้ำค่อยน้ำแรงเป็นพื้นที่น้ำน้อย หาน้ำยาก ไม่ใช่ว่าเห็นในคลิปแล้วแต่พวกเหมือนเขาเหมือนบ่อนี้อยากได้แรงๆเหมือนบ่อนี้ แต่พื้นที่เตียงเป็นพื้นที่จำกัดหรือพื้นที่หาน้ำยากน้ำน้อยก็ต้องเข้าใจนะครับผม แต่ถ้าเป็นพื้นที่น้ำเยอะช่างก็เสกให้ได้ นี่เจ้าของบ่อถ่ายนะครับผม น้ำสวยๆกันเลยทีเดียว สำหรับลูกค้าไหนสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ จะมีเบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิปนะครับผม ติดต่อมาได้ทีมงานกอกิจเจริญบาดาลนำทีมโดยช่างตองบาดาลซิ่งของเรานี่เอง
Goodbye.